สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอประสิทธิ์ชี้วัคซีนสูตรไขว้ซิโนแวคกับแอสตราจำเป็นพบติดเชื้อดับระหว่างรอแอสตราเข็มสองเมื่อวันที่สามกันยายนศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้เปิดเผยถึงกรณีกล่าวถึงสูตรการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดด้วยการฉีดแบบไขว้ชนิดวัคซีนว่าผลการวิจัยการฉีดวัคซีนสูตรไขว้ด้วยซิโนแวคหนึ่งเข็มแล้วตามด้วยแอสตราพบว่าภูมิคุ้มกันขึ้นสูงเทียบเท่ากับการฉีดวัคซีนแอสตราสองเข็มแต่ลดระยะเวลาลงจากที่ต้องฉีดห่างกัน สิบถึงสิบสอง สัปดาห์แล้วรอภูมิขึ้นจนถึงระดับที่ป้องกันโรคได้อีกสองสัปดาห์รวมเป็นสิบสี่สัปดาห์ในขณะที่สูตรไขว้ทำให้ฉีดเข็มสองได้ในสัปดาห์ที่สามภูมิเริ่มขึ้นจนป้องกันได้ในสัปดาห์ที่ห้าซึ่งจุดต่างที่ห้ากับสิบสี่สัปดาห์สำคัญมากในเวลาที่เจอเชื้อแพร่กระจายเยอะและเร็วถือว่าแข่งกับเวลานายแพทย์ประสิทธิ์กล่าวต่อว่าสำหรับการที่บอกว่าฉีดวัคซีนแอสตราเพียงเข็มแรกก็สามารถป้องกันโรคได้นั้นนั่นเป็นข้อมูลที่ถูกต้องสำหรับสายพันธุ์อัลฟาแต่กับเดลต้าไม่ใช่แบบนั้นซึ่งงานวิจัยต่างประเทศก็ออกมาพูดเรื่องนี้กันเยอะว่าเข็มเดียวไม่เพียงพอต้องฉีดสองเข็มที่สำคัญคือเมื่อเวลาผ่านไปภูมิที่เกิดจากการฉีดวัคซีนจะลดลงหากไม่กระตุ้นให้ทันก่อนที่จะลดต่ำมาหากไม่กระตุ้นให้ทันก่อนที่จะลดต่ำมาถึงจุดที่ไม่สามารถลดความรุนแรงของโรคได้ก็จะเกิดอันตรายได้นายแพทย์ประสิทธิ์กล่าวว่าขณะนี้เรามีข้อมูลผู้ป่วยจำนวนหนึ่งที่ฉีดวัคซีนแอสตราเข็มแรกยังไม่ได้รับเข็มที่สองแต่เกิดการติดเชื้อจนเสียชีวิตดังนั้นระบบการจัดการบริหารวัคซีนที่ดีคือเร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้สูงให้เร็วเพราะไม่มีใครรู้ว่าจะติดเชื้อกันเมื่อไหร่จึงเป็นสาเหตุหลักที่เรานำสูตรไขว้มาใช้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ